นายเล่นอย่างเงี้ยครับ
เอาแขนออก นับ
เดี๋ยวจะผัด
เบี้ยงร้านออกขวา ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
อ่า
ถูกต้องแล้วเบี้ยงร้านออกขวา
สิมาให้เรากินกับมันนี่
แหมคือเสียงดังเลยนี่
อยู่ครับม่วงครับ วันนี้อยู่ครับม่วงบ้านน้องบัว
นับ
รู้สึกว่าจะสับสนอุลู
ได้ยังมาที่ชนะได้ยังมาที่นี่เอาไหมยิก
ได้ตัวห้องแง่ๆนี่ไหม
เอาละ
เออมันว่ะ
ยอมครับ อันนี้เป็นการไม่ยอมครับ
โอ้ย
พี่พี่
ขอแนะนำแนะนำเมนู
เดินครับ
อ่าผัดเผ็ดครับผัดเผ็ด
อันนี้คือผัดเผ็ดครับ
นี่สมอนคนผัด
เดินครับ
นายอ่อนทัวครับมื่อนี้
เดินครับ เดินครับ
เดี๋ยวมื่อนี้จะผัดแปลกๆเองหน่อยมันมี
เนื้ออีหยังอ่ะเนื้ออีหยังเอาผัดเนื้ออีหยัง
เนื้อหมูครับ
เนื้อหมู
เนื้อหมูบด
เดินครับ
เนื้อหมูบดมื่อนี้
สูตรสูตรได้นี่เขาเป็นสูตรยังนี่
จักสูตรได้ละมื่อนี้พอ ได้เมนูนี้มา
ไปกิน
กินครับ เดินครับ
รอ
นี่
อันผัวกับเมียเพิ่นคู่นั่นวะ
เฮ้ย
เราลุง
เราในนี่เรานะโอ้ใส่
ลุงเขา
นั่น ลุงลุงลุงเสือยังวะ
บอกบอก
ป๊อบบ่
เออ เฮ้ย ขึ้นรอ
เวลา
เจ้าแล้ววะ
เอาแล้วเอางานเอาแล้ว
ไข่ไหมพูดไหมแก้วไหม
จะใช่เที่ยวที่ไอ้เจ้า
ต้องพอทะเลาะกับคุณกับซีรีได้
เออ
เขียนกันเองเด้อนี่
พอทะเลาะเคยบอกว่า
บอกอย่าง
เอาเราจะเดินไป
ซิริได้แล้วเนาะสั่งรถแล้ว Capture รถเนี่ยถ่ายรูปน้องแอบแจ๊บรถ
นะครับจะผัดหมูแล้วผัด
ใส่หนึ่งหมูลงไป
หมูไปครับ
หกตีนเลย
ตัวก็ตัวตัวเหนียวตัวโลกตัวนี้
ที่เป็นโฟกัส
นะครับทุบทุบนี้ไว้ที่หลังครับ ทุบนี้ไว้ที่หลัง
อันนี้คือว่า
ไข่อ่อน พัดไปที่หนึ่งพัดเอาน้ำแข็งได้แบบไม่ต้อง
แมนแมนเลย
เต่าเจ้าเนี่ยโอ้ยการ
แล้วเอาจะหน่อยครับ
ยังไง
ห่อนมันห่อนมืออีก
ตาจีเนี่ยเอาลองชิมแล้วเว้ยเอาเออว่าว่าเป็นพิธีกรแน่นี่ เออ เติมเราให้พ่อวัวเนี่ย
เอาเดินแล้ว
เออ
หนึ่งสองสามยก ยก ยกปนาทัน
อ่ะ
ยังไงก็ไล่ยังไงก็ไล่ไปเดี๋ยวเป้าเดี๋ยวเป้าเพื่อนเอาไว้ก่อน
เออ เอาละทีนี้
ไปเร็ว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 
หมูเฮ้ย
ห่วย
เดี๋ยวครับทำไมหมูใส่หมูหมู
ใส่ดิ้นเหล่าสองชั่วโมงเขาแต่ให้ใครกินอยู่เนาะ
ว้าย พวกก็อยู่
เราสองชั่วโมง
เอาเดี๋ยว
เรื่องจ้างเดี๋ยวมันก็ดับอีก
ยกไปยกว่าแต่
ปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็ดับอีก ปิดปุ่มเขียวๆน่ะแต่จังเดียว
แพ้
เขียวไหมข้างบนไหม
ดูใส่
ข้างบน
หมู
เออกดลงไป ปิดระบอกนี่ วางไว้ก่อน
เฮ้ย
ไปวางไว้วางไว้วางไว้ทั้งเก้าอี้ไปคนหนึ่งไปเหยียบน้ำเผ็ดเดี๋ยวไป
ยกเรา
เอาเป็นตาไว้เนี่ยนี่แก่เป็นตาเหยียบเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังอยู่
เอา
ไอ้เพิ่น
แตก
โอ้แว่นตาไว้นั่น
เรียนว่า
คนย่างเหยียบเด่น
เรียนว่าเป็นแล้ว
มาเสือเถินแม่นเดี๋ยวพักกันเมาหรือผู้หนึงเขาจะมาหอด พ่อมัน หิวน้ำมันเศร้าอยู่
อันนี้พ่อครัวครับต้องให้พ่อครัวก่อนนะ
เออ
ว้าวเอาเห็น
เอารถ
บ่บ่พ่อครัวก่อนจะเม็ดนึงน้อยๆอืม
น้ำปลานะอีกแล้ว
เขาเขามาเจอสายติ่งหลิงเดียวเนาะสายติ่งหลิงย้ำเองในการวะ
น้ำมาดู
หอที่บีเอ็ม
น้ำน้ำเว้ย
ใส่ติ่งลิงนี่คือหอที่บีเอ็มเด้อ
เด็กเข้าไปมันเด็กโซกันไว้ลงหลอดนะ
อ่า ตากล้องครับ
ครับครับ
อุ้ยเจ็บแก้ว
จุดไงเลย
โฟกัสจะผิดเป็นยัง
เอาหาขาวมากินครับ
แม่ตะโป
บ่
โอ้บ่ได้เราลืมข้าว
เฮ้ย
เล่นท่าขายอยู่อ่ะ
ฆ่าฉันให้ตายไปเถอะหมอ
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าบ้านนี่คือบุญไว้เจ้าบ้าน
มันมันสู่กันเองนี่มันสู่กันเอง
เจ้าบ้าน
โอ้ขาขาเมียมันน่ะ
เออ แม่เบอร์อะไร
ขอจะเสือง
ขอเรียกร้องเจ้าบ้านได้เจ้าบ้านแม่งค่าลินนั่น มา
บ่สนใจแขก
นี่เขาอันนี้
แขกว่าลูกเห็นกันนาน
ก็ตาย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 เขาจะฆ่ากูแล้ว
ครับคลิปนายออนทัวร์นะครับ แบบบ้านแบบ เอ่อ กำลัง
ลูกทุ่งลูกทุ่งพันทางลูกทุ่งพันทาง
มั่ว
เอาพันทางเลยกว่ามั้ง
มาบ้านน้องไส้ครับบ้านหมู หมูหมูกี้ออนทัวร์ครับไปตั้งสองแม่ครับหมูกี้ออนทัวร์นะครับเด้อ
อันนี้ลูกทุ่งพันทาง คัดคัดเอาคัดเอาคัดเอาเฮ้ยคัดเอาดีกว่ามั้งไอ้ตัดต่อเอายูริตตัดเอาก็ได้
กินกินออกนอก
เอายูริตัดเอาก็ได้
โอ้โหเฮ้ยขอคลิปครับขอคลิปขอคลิปขอคลิปครับขอคลิป
ไปถ่ายมันหน่อย
ขันเท้าค่ะ
ไปถ่ายมันบอกว่าเอายูริตัดเอาก็ได้
เนี่ยกินออกกินออกนอกตารางเลยครับโอ้โห
ขันโตว่าหักขาไว้ชนะดอก
ฮะเอ้า
สอดหอยครับ
คือสมองไงครับ
ร้องดังร้องดัง
เดี๋ยวบักกัน
สู่เขาได้
มึงกินหนังกับกู
ตัวตัวที่พวกแพ้แต่ว่า
ซอสหอยหอยนะ
โอ้ยมาโล
อเมริกา
กับใส่
พี่แกนครสวรรค์
ไปแกงนครสวรรค์นะครับ
บอกกันนะบักละไอ้อะไรจังบาทนะ
เอาเดี๋ยวเอาบักอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครับ
เอากินบักอันนี้จักบาทก่อน
ไอ้เป็นกันคัน
เออใส่หยังบักอันนี้ใส่หยังเฮ้ย
ใส่ยังไงตัวอีนี่
เน้นนะ เอ็มร้อยขวดนึงอ่าเอ็มร้อยขวดนึง
คนละที
อ่าเอ็มร้อยขวดนึงนะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเค
ล้าถือเลยนะหามุม
โอเค
วิดีโองามเลย
โอเค
แม็ก
เดี๋ยว
เคหรอ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
มือนิ่งๆเนี่ยมันสั่นงามงามวิดีโอพอกล่องโทรศัพท์หันมือนิ่งพ่อบ่สวย
มาเอาเกลือให้พี่หน่อย
What is that?
มีไหม
ก็มาให้แล้วดิ
ไม่ได้ขาด้วย
บ่บ่บ่ขาขากันเลยเพื่อตัวอ่าโอเคแม่ค่ะอ่ะเราต้องกิน
เนี่ยน้องแอ๋งอยู่จักอยู่
เปิดเบอร์
กินเนาะ
เกลือแล้ว
นัวอยู่ผมนัว
เกลือแล้วเกลือใส่หยิบหนึ่งครับ
เอ้า
ใส่ยังไงแล้วพริกแกง
ครับผม
อย่างเดียว
อันนี้น้ำตาลใส่
เห็นใส่ซอสหอยแล้ว
ชอบมันใส่แล้วใส่
แค่
ใส่เราไม่มีหอ
โอเค very good I can you speak
ซอสหอยรสตัด
เขาบ่ให้เจ้าโว Can you speak?
กูปีกับมึง สู้โซกันพ่อแม่สู้
Oh, you don't you I speak uh darling Sky.
เอาอยู่บ่
เบียร์
I
ใส่เนาะ
I speak darling
เอา
English.
ใส่คนเถอะ
เออ
เร็วเร็ว
เราบัดใหญ่มึงคือบ่เก่งมึงบ่แซ่บ
เฮ้ยเขา
มีบ่
จังทันกัน
ตั้งทันกันเดี๋ยวไอ้ <laughs> มาปนานะครับ
ต้มไก่บ้านทุกกินทั้งมือเลยเด้อ
ไปเอาไปกินตี
ได้ได้ได้เดี๋ยวนัดหมูทั้งมือ
กินได้ที่นี่กะมันได้กะไม่ใช่ปัญหาล่ะ
โอเคโอเคเซ็ตแล้วบ่น่ะเอาหมอนแล้วเหรอนี่แล้วแล้วว่าสั้นเดี๋ยวชมความงามครับ เรียบร้อยครับ ผัดเผ็ดหมู
โอ้แค่เกี่ยวหมูแห้งหน่อย
น้องแอร์ชิม
อืมอย่างชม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 อยู่ในเงื่อนชมอยู่ในเงื่อน
สอนมาชิมน้องแอร์เร็ว
ใช่ปะ
ไอ้เนี่ยเอา
บัว บัวจับ
แอร์จะชิมผัดเผ็ดหมู พ่อนายทำเองนะครับ
เอียนี่มาขี่ก่อนเอาบอลให้มันเอานี่ นู นูกูจะบอกนึงสุฟังก่อนดิ
เดี๋ยวจะชิมให้ เพื่อนนายเป็นคนสองคนเอาสองคน ถึงสูง
ผมเยี่ยมเลย
อันนี้เห็นอย่างน้อยเนาะ
นี่ครับชิม
โอ้บัวจะดูปากกันมา
ซิมครัวซิมครัว
ผัด
เนี่ย
เดี๋ยวบัดนี่นี่
เผ็ดหมูผัดเผ็ดหมู
บัดบัด
ตักขึ้นมาเอาสามคนสามคน
นี่นี่
ตักตักตักขึ้นมา
เฮ้ยหมูตัวบ่เกี่ยว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวชนก่อนชนก่อนชนผัดเผ็ดครับ
เอาไปแล้ว
หมูหมู
ชนครับชนแล้ว
บ่ได้เกี่ยวดำ
กูเสนอหน้าไม่ยังอ่ะ
เออให้ก็ได้
ห่วย
ปิดใช่ป่ะสุดยอด
โอ้ยเสียบมา
อุตส่าห์เสนอหน้าแล้วไม่เออกูเกี่ยวกับเกี่ยวอะไร
เอาเพลงเมื่อกี้กันนะ
นั่งกอดเขา ซึมเศร้าเอาจังได้ใจ
ที่นอนเมียเล่น
ทิมไผก็บ่ได้อุกใจ
ที่นอนเมีย
อีหลีอุ้ย มันเวียนอยู่อ่ะ
บอ
หายก็เจ้า
เอาแล้วปานะเขาเขาปากแล้วดังคักนี่ต้องทายคุณไล่ก่อน
อ้าย โอ้ my god อุ้ย
น้ำ
ไอ้เหี้ยเกี้ยเลย
ที่เจ้าที่เจ้าอ่ะ
น้ำ น้ำปลาหน้าเขาปาก
อ่ะไหน
เนี่ยเออ
ให้หมูให้
บ่
หมูแบบ
ไปสิว่าอยากเล่นน้ำเนาะมึงเบิ่ง
ฮะ
เลี้ยงตัวให้
เบิ่งกลุ่มแล้ว
เขาเขาบ่เล่นละเขาบ่เล่นละเขาเขาถึงสกัดละ
ดื้อวะ
เขากลับมาเรียน
นี่ผู้ไทยครับแต่ผู้สายตาผู้ดี
โอเค
ไอ้
เด้แต่กำลังดี โอ้ถอนเลยวะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเผื่อพลอย
นี่หวานบอกผู้ไทยได้วะเอากันนะเนี่ย
ที่เลิกเอามีค่าคือตายเสนี่
ตอบ
เดี๋ยวว่าเผื่อว่ะ
อืมบอกเผลอมึงอ่ะ
ยังคือว่าเผื่อ
เอาผมผมเคย
เออ ว่าได้เลิกอะไรเออเฮ้ยเจ้าเอามา
เออ อ่า
โอ้ยว่าเป็นพอดี
ว่าเป็น
มีมีมีหน่อยไม่ยื้อคือแต่เราเจ้า
เออไม่น้อยไม่เออคือกันแหละ
อืม
อืม
เมียเมียไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อยก็มีเยอะเนี่ยมันมันมันตั้งกันสามยศเด้อ
เอา
อืม
ยศเด้อ
ลองนับเบิ้ง
อืม
ยศเด้อ
แล้วเอาแล้วเอาเอาไม่เยอะก่อนบ่เอาไม่ลงเนาะไม่ลง
เออเออแม่ไม่ลงไม่ลง
บ่กล้าออกซื้อบ่กล้าออกซื้อเห็นบ่
ฟังไอ้คำได้บ่
ยศเลย
เออ
เออ
เพื่อเพื่อเพื่ออย่างนี้
เออ
เพื่อสระอย่างหน้าจะนับจะน้อย
หรือยัง
กระบาล
ทางใดมาที่นี่วันนี่ทางใดนี่
ภาษาสุรินทร์ว่ะ
อ่าอันนี้ภาษาพม่าแถวสุรินทร์ไปเขมร
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์
กับแม่กับแม่
เขมรจกกระ
โย
เอาเอาบอลได้แม่น
อันนี้ผู้ไทยแท้ครับผู้ไทยแท้
อันเบาเพเบา เบาขึ้นมาแล้วเสีย
อัน เดี๋ยวไอ้
แม่น้อยแม่หลวง
ไอ้
อ่า
เจ้ากันตรึม
แม่หลวงน่ะมันมันมันมีนมยังก็เอ่อ
บอกก็ต้องบอกดู
นี่ครับซิม
ครับ
เดี๋ยวเขาซิมกัน
ครับ
ให้เตือนได้
ลองมาดู
ผัดเผ็ดหมูครับ
เยี่ยม
อ่ะอันนี้ครับ
แซ่บอยู่แล้ว
ยังไง
อุ้ย
มึงถ่ายแล้วมึงปิด
เขาเหนื่อย
เดี๋ยวกูต่อ จบ
ครับคนเห็ด ยิ้มอย่างยิ้มเขียวแห้ง
โอ้เดี๋ยว
โอ้ยว่าจะโอ้ยทำไมเนาะ
เอียเขาเห็น
ครับของมัน
พี่บ้าเจอพี่บ้า
กับผัดเผ็ดหมู
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก เดี๋ยวขอซื้อเลย
กับพนักงาน
นำเสนอเมนูพี่นายของทัว มันแซ่บ
แซ่บอีหลีตีเลย ขอ ขอคำยืนยันอยู่วะ
สุดยอด
ใช้คำยืนยัน
เอาสั่งข้าว
ขอคำยืนยันหน่อย
โอเคเขาเลย
ไม่ได้แค่ครับสำนักอาหารเลย
ครับ
โอ้ ไม่เป็นเผ็ดเลย
ไอ้หมูป้าไปร้องเพลง
นี่คือการการันตีครับต้องซ้
ให้ไม่
เนาะ มันซ้ำอีก
ำครับดูแล้วมันแซ่บ
ให้ ขออีกเพลงหนึ่ง
ได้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 เดี๋ยวไอชิมก่อนแป๊บนึง
เมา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 จังเลย
อ่ะ ต่อจากนี้เป็นผัดกะเพราครับ
ขอซ้ำอีกแค่นึงเลยนี่
โอ้ยหมู
อื
โอ้ย
ดูได้
อะ บัวที่เจ้าแล้วเอาข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนเห็ดยิ้มพี่พี่พี่
นี่คนเฮ็ดผู้เฮ็ด
ผัดเด้อผัดเด้อ คนเฮ็ดมาท่านได้กินอยู่
นายเอาตัวนะครับ
อ่ะนายอันตัวครับวันนี้มีเมนูใหม่
อย่างนี้จังหน่อย นี่
มา
โอ้ย
ชิมชิมให้เบิ่งแบบเทียบเทียบเอานี่ชิมให้เบิ่งแบบเทียบ
น้ำ
แม่มันกินกับหมักส้มผู้
บอกคือ
ครับเขาจะกินแบบกินแบบข้าวเจ้ากินแบบข้าวเจ้า
โอ้ย
เบิดเลย
เออมึงจงไอ้หมูกินเนี่ย
โอ้มันไรหรอกเอ้ยมาตามมากินมาเอ้ย
ยอด
คือบ้าน
เดี๋ยววะเดี๋ยวไปให้หมูอยู่ เดี๋ยวเขาเป็นทายเขาอีกละมาถ่ายหมูกินน้ำหรือว่าแบบ
โอ้คือ
โอเคครับสุดยอด
ไม่ได้
เยี่ยม ครับ